สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการ รวบรวมข้อมูลนะครับจากการอ่านของเด็กป .สาม นะครับ ว่าเราจะมาเอาข้อมูลที่เขาส่งมาเนี่ย เราจะต้องเอามาทำอะไรยังไงบ้างเนาะเผื่อว่าท่านใดที่จะได้ทบทวนนะครับ ผมจะเริ่มต้นที่ชีต ตัวนี้นะครับที่เป็นชีตที่ท่านสนได้ส่งให้เรานะครับก็จะเป็นคำตอบที่เขาที่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยแนบ เข้ามาใช่ไหมครับ ทีเนี้ย ผมจะขอยกตัวอย่างเช่น บ้านก้านเหลืองนะครับที่เห็นคุณครูอะตอมบอกว่ามีปัญหาเนาะ ผมก็จะลองคลิก เปิดชีตขึ้นมานะครับ คราวนี้เราเรามาดูเนี่ยมันมันมันก็ปกตินะครับตรงนี้แต่ว่าเราจะเปิดด้วยนะฮะอันนี้ก็คือแล้วแต่วิธีการของแต่ละท่านนะครับท่านบางท่านก็จะก๊อปไปใช้ใส่ Excel ก็ได้นะครับแต่ผมจะเปิดด้วย Google Sheet จากนั้นผมจะทำการ manage ตัวชีตนี้ครับแต่ว่า มันจะขึ้นดูว่าดูได้อย่างเดียวนะครับผมก็จะทำการไปที่ไฟล์เลือกทำสำเนา กดทำสำเนาครับ Google Sheet ก็จะทำสำเนานะครับตัวนี้ก็จะเป็นชีตของเราแหละ นะครับทีเนี้ย ปัญหาของก้านเหลืองนี่ก็คือมีตัว T ขึ้นก่อนใช่ไหมครับแต่พอเรามาดูตัวข้างในครับ ตัวเลขแปดนี้จะไม่มีตัว T ค่าของมันจะไม่มีตัว T เราจะทำยังไงดี <laughs> นะ ผมจะขอเบื้องต้นนะครับผมจะ หาตัวค่าเฉลี่ย ในส่วนของอ่านคำนี้ก่อนนะครับ ผมก็จะรวบช่องตรงนี้มานะครับ แล้วกดไปที่ Sigma ตรงนี้ เลือก Average ครับ แล้วกด Enter ครับ มันก็จะได้ค่าเฉลี่ยของ คะแนนนะครับ ทั้งหมดมาแล้วเราก็ลาก ออกขวาครับ เพื่อที่จะให้ได้ทุกช่องนะครับคราวนี้มันจะมีช่องนี้ที่เป็นช่อง F ที่มันมันเกินขึ้นมาครับ มันก็เลย error ครับ ผมก็จะทำการคลิกขวาที่คอลัมน์นี้นะครับคอลัมน์ F เลือกลบคอลัมน์ทิ้งไปครับ โอเคครับเราก็จะได้ค่าเฉลี่ยของแต่ละ แต่ละอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่านคำเนาะอ่านประโยคอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะผมจะ copy ตรงนี้มานะครับ คลิกขวาครับรวบมาอย่างนี้ก่อนนะครับคลิกปุ๊บคลิกขวาคัดลอก จากนั้นเราก็จะมาเปิดชีทที่ผมได้ ทำที่เราประชุมกันเมื่อวานนะครับ อ่าอย่างเช่นก้านเหลืองเนี่ยจะอยู่ที่นนอะไรสองใช่ไหมครับ ผมก็จะมาที่นนสองนะครับชีทตรงนี้นะฮะแล้วก็วางนะครับค่าลงไปนะครับบ้านก้านเหลืองคลิกขวาตรงนี้นะครับคลิกขวาแค่ช่องเดียว วางแบบพิเศษค่าเท่านั้น ตัว T ก็จะมาอย่างนี้ครับตัว T ก็จะติดมาด้วยนะครับวิธีการที่จะเอาตัว T ออกนะครับก็คือ เรารวบมาอย่างนี้ครับ แล้วกด Ctrl F นะฮะ Ctrl H นะขออภัยครับ Ctrl H นะครับ เราจะทำการค้นหาตัว T ครับ แล้วแทนที่ด้วยช่องว่างนะครับ ช่องว่างเลยไม่ต้องใส่อะไรนะครับ กด แทนที่ทั้งหมดครับปึ๊บ กดเสร็จสิ้นครับ ก็จะเหลือแค่ ตัวหนังสือเอ้ยตัว ค่าเท่านั้นนะครับ ทีนี้ เราทำชีตนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ผมจะ ย้อนกลับไปนะครับ ตรงชีตต่อไปเราจะต้องมาทำชีตนี้ครับ คะแนนรายคนของนนนารายครับ ในส่วนของ บ้าน อะไรนะ บ้านกั้นเหลืองใช่ไหมครับ เราเขาต้องการที่จะเอารายชื่อเด็กมาใส่เนาะ ผมก็จะไปที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปเอาของก้านเหลืองมา ผมก็จะรวบรายชื่อของเด็กมาครับ ตรงนี้ ทำการคลิกขวาคัดลอก จากนั้นก็เอามาวางครับ ตรงนี้นะครับ คลิกขวาวางแบบพิเศษค่าเท่านั้น ก็จะลงมาครับ แบบนี้ ตัวนี้เราเพิ่มให้มันใหญ่ อ่ะโอเคครับ จากนั้นตรงนี้เราก็ ใส่ชื่อโรงเรียนลงไปครับ Copy แล้วเอามาวางครับ คลิกขวา วางพิเศษค่าเท่านั้น อ่า ก็จะมาแบบนี้ครับ เราก็ลากลงมาครับ ตัวนี้ก็อยู่ในเครือข่ายนนารายสอง เราก็ลากมาเลยครับ ทีเนี้ย ข้อมูล ตัว ที่เป็นคะแนนนะครับของเด็กนะครับ แต่ละคนได้เท่าไหร่ เราก็เอาตัวนี้แหละครับมานะฮะ ก็ทำการคลิกขวา คัดลอก คะแนนรวมตรงช่องสุดท้ายนี้นะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้เลยครับ คลิกขวาวางแบบพิเศษค่าเท่านั้น อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับ ตัว T จะติดมาด้วยใช่ไหมครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราจะทำการ รวบมาอย่างนี้ครับ แล้วก็กด Ctrl เนี่ย ตัว T จะติดมาด้วย เราก็จะกด คอน เอ่อ รวบมาอย่างนี้ครับ อ่ะ ขออภัยครับ รวบมาอย่างนี้ครับ ปึ๊บ Ctrl H แทนที่ครับ ค้นหาตัว T ครับ แล้วก็แทนที่ด้วยค่าว่างเปล่า กดแทนที่ทั้งหมดครับ เสร็จแล้วครับ คราวนี้ เราจะทำอะไรต่อ ชีตนี้เสร็จแล้ว แล้วก็เลื่อนไปชีตสุดท้ายครับ ก็คือชีตแรก ชีตรายชื่อโรงเรียนครับ เราก็ไปดูว่าก้านเหลืองอยู่ตรงไหนนะครับ ก้านเหลืองนี้จะอยู่นนารายนะครับ ก้านเหลืองอ่ะอยู่ตรงนี้ เขาต้องการรู้ว่าเด็กกี่คนใช่ไหมครับ เราก็ใส่เด็กสิบสองคนตรงนี้นะครับ เด็กสิบสองคน แล้วก็เขาต้องการรู้ว่าอะไรอีกนะ เดี๋ยวตรงนี้ต้องตรึงไว้ ตรึงนี่คือยังไงนะ เครื่องมือ อืม การ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะหาวิธีการตึงนะเดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอจะนานไปเนาะโอเค อืมตัวนี้เขาต้องการรู้ว่ารวมเฉลี่ยเนาะรวมเฉลี่ยตรงเนี้ย มันก็เป็นค่าที่เอามาจาก รวมเฉลี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาก้านเหลืองก่อน ก้านเหลืองก้านเหลือง โนนารายอ๋อนี่ไงก้านเหลืองโอเค ก็ค่าตรงนี้แหละครับเนี่ยก็คือรวมเฉลี่ยอันนี้ก็คือค่า ค่าเฉลี่ยของรวมทั้งหมดใช่ไหมครับก็ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดหก ตัวนี้แหละ แล้วก็ไป copy มาครับคลิกขวาคัดลอกแล้วเราก็ วางครับ แบบพิเศษ ตัวนี้ติดตัวทีมาด้วยเราก็ลบออกไปเลยก็ได้อันเดียวโอเค ก็เสร็จไปหนึ่งโรงเรียนครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ถ้ามีอะไรก็ก็สอบถามกันในกลุ่มนะครับ ครับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ